วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ โอ้โห วันศุกร์วันนี้นะคะ ดวงชะตามีเกณฑ์จะได้ข่าวคนเจ็บคนป่วย มีเกณฑ์เดินทางไกล ถ้าใครต้องออกจากบ้านขับรถขับราอย่าขับรถเร็วเช็ครถก่อนนะคะ ดวงจะได้เดินทางนะวันนี้นะ อ่ะ แต่ แต่ไพ่ใบที่สองหมายถึงว่านะคะ อ่า การเงินก็ดี การงานก็ดีจะมีคนช่วยนะ หรือมีโอกาสได้มิตรภาพใหม่ๆนะ ถ้าใครเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายวันนี้จะได้เจอคนถูกใจนะ วันศุกร์ทุกอย่างเนี่ยกำลังจะดีขึ้นนะ ชีวิตของคุณมาถึงจุดเปลี่ยน ถ้าถามถึงความรักนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่เลิกราหย่าร้าง แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวมีคู่ครองแล้ว อาจจะห่างกันด้วยระยะทางหรือมีปัญหาไม่เข้าใจกัน จะมีบุคคลที่สามช่วยจูน จะมีบุคคลที่สามช่วยจูน ให้ความรักของคุณกลับมาเชื่อมต่อกันอีกนะ สำหรับคนโสดสนิทเนี่ย จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จะได้เจออะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือก สำหรับเรื่องงานนะคะคุณ วันนี้คนวันศุกร์สำหรับเรื่องงานมีดวงการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย สำหรับคนทำงานประจำนะ แต่สำหรับเจ้าของกิจการ มีดวงที่ว่าจะเปลี่ยนสินค้า หรือเปลี่ยน เปลี่ยนสินค้าหรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงร้านค้าร้านขายหรือขยับขยายกิจการนะคะ ดวงมีมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่เปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นค่ะ นะ อ่ะ ไปต่อในเรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะคะ รายจ่ายที่จำเป็น รายจ่ายก้อนนี้เกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยหรือความสวยความงาม แต่หมุนได้หมุนคล่องนะคะ เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาถือว่าเงินผ่านมือคนวันศุกร์ แต่โชคดีอยู่อย่างมีดวงอุปถัมภ์อยู่ ถ้าคุณเดือดร้อนรับรองมีคนยื่นมือช่วยแน่นอน คนที่รักคุณ ไปต่อในเรื่องของความรัก อ่ะ ความรักผ่านไปแล้ว อ่ะ สุขภาพนะคะ อ่ะ โชคลาภก่อน โชคลาภถือว่าเป็นผู้ที่มีโชคอยู่เนืองๆ เซนส์คุณตอนนี้นะคะ อายุคนเจ็บคนจากเป็นสื่อนำโชคหรือคนรักคนใกล้ตัวให้โชค หนึ่งสามหก แล้วก็หนึ่งสี่ สุขภาพปวดหลังปวดขาปวดเข่า ช่องท้องท้องอืดท้องเฟ้อ ที่พูดมาทั้งหมดจะดีขึ้นแล้ว จะหายแล้ว จะคลี่คลายแล้ว แต่อาจจะต้องดูแลระยะยาวนะจ๊ะ อ่ะ สำหรับสุขภาพ ใดๆวันนี้การทำบุญ ทำบุญ ด้วยน้ำดื่ม ทำบุญกับผ้าห่อศพโลงศพ ทำบุญกับผู้ยากไร้ หรือบริจาคเสื้อผ้าเพราะคนวันศุกร์เนี่ยรักสวยรักงาม เสื้อผ้าเยอะมากนะคะ ระบายออกไปบ้างนะนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ดีของคนวันศุกร์ เปลี่ยนไปทางที่ดีนะคะ บางท่านเปลี่ยนตัวเองให้สวยขึ้นหล่อขึ้น บางท่านเปลี่ยนรักใหม่ บางท่านเปลี่ยนงานใหม่ มีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน แต่จำไว้ว่ามันจะดีขึ้นค่ะ โชคดีค่ะ